ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลย ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ อันนี้เงินนะคะ อันนี้เงิน ได้ไหมคะ ลงได้ไหมคะ เห็นไหมคะ เงินนะคะ เงิน ย้ำนะคะ ค่อยๆนะคะ เอาหัวออกใช่ไหมคะ ทำยังไงล่ะคะ อยากจะรู้ว่าตอน X-Men จริงๆเขาเอาหัวออกแบบนี้หรือเปล่านะคะ โอเค ได้อ๋อเห็นแล้วนะคะ แล้วตอนขึ้นมายังไงเนี่ย เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาของผู้ชนะเลิศนะคะ ประเภทเดี่ยวได้แก่ เขาคนนั้นจะเป็นใคร เขาคนนั้นแต่งเป็นใคร คุณสุภักษรสุภาพค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมองกล้องด้านนู้นนะคะ เถิบนิดนึงค่ะเถิบนิดนึงโอเค ซองไปไหนคะ ซองมาริมริมมาริมมาริมริมใช่ไหมคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้จับเหนียวมากเลยค่ะ โอเค ได้ภาพนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันละกลัวเราฮีโร่ของเราล้มแล้วเกินนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณคุณ Kacha ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ